สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สื่อการเรียนรู้ หัวข้อเรื่อง ท้องเสียทำไงดีนะ ในปัจจุบันโรคท้องเสียถือว่าเป็นปัญหาด้านสุขภาพทั่วโลกของปัญหาระบบทางเดินอาหาร ซึ่งอาจจะทำให้เพื่อนๆเคยเจอเหตุการณ์เหล่านี้กันบ้างไหมคะ ลูกน้อยมีอาการท้องเสียจนก้นแดง หรือไปเที่ยวอยู่ดีๆเกิดท้องเสียขึ้นมาซะงั้น หรือท้องเสียจนเข้างานสาย ทำให้ต้องลางาน รวมไปถึงพ่อแม่ญาติวัยชราของเรา ท้องเสียจนมีอาการหน้ามืดจะเป็นลม เพื่อนๆคงจะทราบกันดีว่า เมื่อไหร่ที่มีเหตุการณ์ดังกล่าว ทุกคนหวังแค่ว่าอยากหยุดถ่าย แต่เดี๋ยวก่อนนะคะ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักหรือทำความเข้าใจกับโรคนี้กันเสียใหม่ดีกว่าค่ะ งั้นท้องเสียคืออะไรกันนะ ท้องเสียสามารถแบ่งออกเป็นสามประเภทนะคะ คือ หนึ่ง ท้องเสียที่ถ่ายเหลวปนน้ำ หรือถ่ายเป็นน้ำ โดยถ่ายจำนวนสามครั้งขึ้นไป ประเภทต่อมานะคะ ประเภทที่สอง คือการถ่ายเป็นมูกเลือด โดยถ่ายจำนวนหนึ่งครั้งขึ้นไป และประเภทสุดท้ายนะคะ ประเภทที่สาม เป็นการถ่ายที่มีปริมาณน้ำมากๆ โดยถ่ายจำนวนหนึ่งครั้งขึ้นไป เอ๊ะ แต่ว่าประเภทไหนกันล่ะคะ ที่เพื่อนๆควรจะรีบไปพบแพทย์ นั่นก็คือการถ่ายเป็นมูกเลือดนั่นเองค่ะ เพราะบางทีอาจไม่ได้มาจากสาเหตุการท้องเสียทั่วไป อาจมาจากสาเหตุอื่นๆได้นะคะ เพื่อนๆจึงควรได้รีบการตรวจสอบโดยแพทย์ เพื่อให้เรานั้นสบายใจ และได้รับการรักษาอย่างถูกต้องนั่นเองค่ะ นอกเหนือจากอาการท้องเสียล่ะ เราสามารถมีอาการอย่างอื่นได้อีกไหมนะ เพื่อนๆก็อาจจะมีไข้ หรือรู้สึกคลื่นไส้อาเจียน ก่อนมีอาการท้องเสียได้ค่ะ และอาจมีอาการปวดท้องร่วมด้วยได้นะคะ นอกเหนือจากนี้ สามารถแบ่งประเภทของอาการท้องเสีย ตามระยะเวลาในการท้องเสียได้ด้วยนะคะ อย่างเช่น หากเพื่อนๆมีอาการท้องเสียน้อยกว่าสองสัปดาห์ จะจัดเป็นท้องเสียแบบฉับพลัน แต่ถ้าเพื่อนๆมีอาการท้องเสียมากกว่าสี่สัปดาห์ล่ะ เพื่อนๆคงจะกังวลกันแล้วใช่ไหมคะ ซึ่งการท้องเสียมากกว่าสี่สัปดาห์ จะจัดว่าเป็นท้องเสียแบบเรื้อรังนะคะ แต่อย่าเพิ่งกังวลไปค่ะ เมื่อเพื่อนๆทราบแล้ว ควรรีบไปปรึกษาแพทย์นะคะ เพื่อตรวจสอบหาสาเหตุของอาการท้องเสีย และหาทางรักษาได้ทันเวลาค่ะ เอาละค่ะ เพื่อนๆพอจะรู้จักโรคท้องเสียกันแล้วนะคะ เรามาดูสาเหตุของการเกิดท้องเสียฉับพลันกันค่ะ ว่าสามารถเกิดได้จากสาเหตุอะไรกันได้บ้างนะคะ โดยเริ่มจากสาเหตุแรกนะคะ คือการติดเชื้อแบคทีเรีย โดยจะพบว่าเชื้อที่เป็นสาเหตุอย่างมากนะคะ คือเชื้ออีโคไล เชื้อชิเจลล่า เชื้อวิบริโอคอเลรา เชื้อแซลโมเนลลา หรือว่าเชื้อแคมไฟโลแบคเตอร์นะคะ สาเหตุที่สองนะคะ มาจากปรสิต นั่นก็คือเชื้อเอนทามีบา ฮิสโตไลติกานะคะ เป็นเชื้อโปรโตซัวหรือปรสิตที่สามารถทำให้อุจจาระของเพื่อนๆ มีกลิ่นคล้ายหัวกุ้งเน่านั่นเองค่ะ สาเหตุต่อมานะคะ สาเหตุที่สาม เป็นเชื้อไวรัส โดยส่วนมากจะพบว่าเป็นเชื้อที่ก่อโรคท้องเสียในเด็กเล็กๆนะคะ คือเชื้อโรตาไวรัส เชื้ออะดีโนไวรัส เป็นต้นค่ะ นอกเหนือจากเชื้อที่กล่าวมาแล้วนะคะ เพื่อนๆพอจะทราบกันไหมคะ ว่ามีสาเหตุอื่นอีกหรือไม่ที่สามารถทำให้เราท้องเสียได้ เรามายกตัวอย่างกันดีกว่าค่ะ ตัวอย่างเช่นนะคะ ในผู้ป่วยเกาต์ บางคนที่ได้รับยาแก้ปวดที่ชื่อว่าโคชิซีน ก็จะสามารถทำให้ผู้ป่วยท้องเสียได้นะคะ หรือแม้กระทั่งผู้ป่วยเบาหวานบางคน ที่ใช้ยาเมทฟอร์มินนะคะ เพื่อใช้ลดระดับน้ำตาลในเลือด ก็พบว่าสามารถมีอาการท้องเสียได้ค่ะ หรือแม้กระทั่งยาฆ่าเชื้อที่ชื่อว่าอะม็อกซิซิลิน คาวูลาเนต เอ๊ะ แต่เพื่อนๆอย่าเพิ่งตกใจไปนะคะ ว่าเราก็เคยทานยาฆ่าเชื้อที่ชื่อว่าอะม็อกซิซิลิน ในการรักษาโรคติดเชื้อบ่อยๆที่พบได้ ก็คือรักษาคอหอยอักเสบ แต่ว่าทำไมเพื่อนๆถึงไม่ท้องเสียกันล่ะคะ นั่นก็เป็นเพราะว่าเพื่อนๆไม่ได้ใช้ยาร่วมกับตัวยาที่ชื่อว่าคาวูลาเนตยังไงล่ะคะ เพราะตัวยาที่ชื่อว่าคาวูลาเนตนี่แหละค่ะ ที่จะเป็นตัวที่ทำให้เพื่อนๆท้องเสียได้ค่ะ ไม่ได้เกิดจากยาฆ่าเชื้ออะม็อกซิซิลินอย่างเดียวนั่นเอง และสาเหตุสุดท้ายนะคะ ก็คือมาจากอาหารนั่นเองค่ะ อย่างเช่นนมที่มักพบว่าบางคนรอบตัวเรา เมื่อดื่มนมไปแล้ว จะพบว่ามีอาการท้องเสียได้ หรือแม้กระทั่งผลไม้ที่เป็นมะขาม ลูกพรุนนะคะ อันนี้ก็มีฤทธิ์เป็นช่วยยาเป็นยาระบายได้เองนั่นค่ะ รวมไปถึงประเภทของอาหารหมักดอง ของเปรี้ยวของเผ็ด ที่จะเกิดทำให้เกิดการระคายเคืองกระเพาะ และท้องเสียออกมานั่นเองค่ะ ทั้งหมดที่กล่าวมาก็เป็นสาเหตุที่ทำให้เพื่อนๆท้องเสียได้นั่นเองค่ะ โดยเมื่อท้องเสียแล้วจะเกิดอะไรขึ้นกับร่างกายของเรากันบ้างนะ นั่นก็คือน้ำในร่างกายของเราจะออกมาในโพรงลำไส้ ทำให้เกิดอาการถ่ายเหลว ส่งผลให้ร่างกายของเราสูญเสียเกลือแร่ เกิดอาการอ่อนเพลีย หรือหมดแรงได้นั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะ ท้องเสียซ่อมได้ แค่เลือกวิธีให้ถูกต้องค่ะ โดยเริ่มจากการรักษาท้องเสียนอกเหนือจากการใช้ยากันก่อนนะคะ โดยข้อหนึ่ง รับประทานน้ำและเกลือแร่ให้เพียงพอ เพื่อป้องกันการอ่อนเพลียของร่างกายของเราค่ะ ข้อสอง รับประทานอาหารเหลวและมีรสอ่อน อย่างเช่น โจ๊ก ข้าวต้ม เป็นต้นค่ะ นอกเหนือการรักษาที่ไม่ใช้ยาที่กล่าวไปแล้ว เพื่อนๆพอจะทราบกันไหมคะ ว่าอาหารที่เราควรจะหลีกเลี่ยง หรือว่าอาหารที่ช่วยรักษา มีอะไรกันบ้างนะ นั่นก็คือ ถ้าเป็นอาหารประเภทนม ผัก ผลไม้ หรือน้ำผลไม้ อาหารที่มีกากใยสูง และอาหารรสจัด อาหารประเภทดังกล่าว เพื่อนๆควรหลีกเลี่ยงนะคะ เพราะอาหารประเภทดังกล่าว จะไปกระตุ้นทำให้เราเกิดอาการท้องเสียได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ และจะแนะนำให้ดื่มเกลือแร่ หรือที่เพื่อนๆรู้จักกันในชื่อว่า โอ อาร์ เอส เนื่องจากว่า โอ อาร์ เอส สามารถชดเชยน้ำและเกลือแร่ที่ร่างกายของเราสูญเสียไป และเป็นการป้องกันภาวะช็อกจากการขาดน้ำได้นั่นเองค่ะ เอ นอกเหนือจากการปฏิบัติตัวล่ะ เราจะสามารถรักษาอะไรได้อีกไหมนะ เพื่อนๆสามารถรักษาอาการท้องเสียโดยใช้ยานั่นเองค่ะ โดยไปปรึกษากับเภสัชกรร้านขายยา หรือแพทย์ทำการรักษาของเราก่อนนะคะ โดยการรักษาอาการท้องเสียที่ใช้ยา จะยกตัวอย่างเช่น ยาตัวที่หนึ่ง ยาสำหรับชดเชยน้ำและเกลือแร่ นั่นก็คือ โอ อาร์ เอส ค่ะ ยาตัวที่สอง ยาที่ทำหน้าที่เป็นสารดูดซับและสารพิษจากเชื้อค่ะ ยาตัวที่สาม ยาปฏิชีวนะหรือยาฆ่าเชื้อนะคะ ใช้เพื่อกำจัดเชื้อโรค เฉพาะกรณีที่ติดเชื้อแบคทีเรียบางชนิดค่ะ โดยให้เพื่อนๆปรึกษาแพทย์และเภสัชกรก่อนใช้ยานะคะ ยาตัวที่สี่ เป็นยากระตุ้นการหลั่งเมือกและจับแผลในกระเพาะอาหารของเรา โดยมีฤทธิ์ฆ่าเชื้อแบคทีเรียอ่อนๆ ที่ก่อให้เกิดโรคท้องเสียกับเราได้ด้วยค่ะ ยาตัวที่ห้าค่ะ เป็นยาแก้ท้องเสีย ชนิดลดการหลั่งสารน้ำในลำไส้ จะทำให้ลำไส้ของเพื่อนๆ มีอาการท้องเสียลดลง ใช้ได้ทั้งท้องเสียชนิดติดเชื้อ และไม่ติดเชื้อนะคะ พบว่ามีความปลอดภัย สามารถใช้ได้ตั้งแต่เด็กทารกอายุ สาม เดือนขึ้นไป จนถึงผู้ใหญ่เลยทีเดียวค่ะ และตัวสุดท้ายนะคะ ยาตัวที่หก เป็นยาแก้ท้องเสียที่ทุกคนจะรู้จักกันดีในชื่อยาที่ชื่อว่า อีโมเดียมค่ะ ซึ่งเป็นตัวยาโรเพอราไมด์ที่จะสามารถช่วยให้เพื่อนๆหยุดถ่ายได้ แต่ว่าห้ามใช้ในกรณีที่เพื่อนๆถ่ายเป็นมูกเลือด หรือว่ามีไข้สูงนะคะ เพราะยาอาจทำให้ร่างกายขับเชื้อออกไม่ได้ สามารถทำให้เชื้อเจริญเติบโตได้ไปเรื่อยๆมากกว่าเดิมนั่นเองค่ะ และไม่แนะนำให้ใช้ในเด็กเล็ก รวมไปถึงผู้สูงอายุค่ะ มาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้วนะคะ เพื่อนๆคงรู้จักกันแล้วว่าโรคท้องเสียคืออะไร มีอาการอย่างไรบ้าง จะสามารถปฏิบัติตัวหรือรักษาได้อย่างไรนะคะ แต่ว่าเพื่อนๆทุกคนทราบไหมคะ ว่ากว่าจะรู้ตัวว่าเป็นโรคท้องเสีย คนใกล้ตัวก็มีอาการถ่ายเหลวต่อเนื่องกันหลายครั้ง จนรู้สึกว่าอ่อนล้าหรือว่าเพลียไปแล้ว แต่ว่าเราสามารถป้องกันโรคท้องเสียได้นะคะ โดยให้เพื่อนๆปฏิบัติตามดังนี้ค่ะ ข้อหนึ่ง ล้างมือให้สะอาดด้วยสบู่และน้ำสะอาดทุกครั้ง ก่อนปรุงหรือรับประทานอาหาร และหลังเข้าสุขาทุกครั้งค่ะ ข้อสอง ดื่มน้ำที่สะอาด ข้อสาม รับประทานอาหารที่สุกใหม่ค่ะ ข้อสี่ การบริโภคผักผลไม้สด ควรทำความสะอาดด้วยน้ำสะอาดหลายๆครั้งก่อนค่ะ ข้อห้า ถังขยะควรมีฝาปิดมิดชิด และควรกำจัดสิ่งปฏิกูล ขยะมูลฝอย เพื่อไม่ให้เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ของแมลงวันค่ะ เห็นไหมคะ โรคท้องเสียพบได้บ่อย แต่เราก็สามารถป้องกันได้ และหยุดท้องเสียได้อย่างปลอดภัย แค่ปฏิบัติตัวได้อย่างถูกต้อง เพียงเท่านี้ เพื่อนๆก็ห่างไกลจากโรคท้องเสียได้แล้วค่ะ ด้วยความห่วงใย และปรารถนาดีจากสุณีเภสัชค่ะ